เรียกฉันออกมาแล้วเอาแต่ถอนหายใจเนี่ยนะ ถ้าไม่มีอะไรจะพูดฉันไปแล้วนะ ว่าไงนะ มีคนที่ทำให้แกสนใจอยู่งั้นเหรอ ผู้หญิง ผู้หญิงเหรอ ในที่สุดแกก็พูดอะไรของแก แล้วเขาก็เป็นผู้ชายด้วย นั่นสินะ ก็รู้อยู่แล้วแหละฉันน่ะ นี่ วางของไว้เลย ฉันดันไปเห็นเรื่องรำคาญเข้าแต่ฉัน แต่เจ้าตัวไม่รู้ แล้วฉันกลับปล่อยโอกาสที่จะได้บอกทิ้งไป แต่จะให้ไปบอกมันก็ยังไงยังไงอยู่ ว่าไงดีล่ะ ฉันก็อยากจะเนี่ยอยู่หรอกนะ แต่เขาก็ชอบโผล่มาให้เห็นอยู่เรื่อยๆ เมื่อกี้ก็เจอ มันกังวลใจซะจนอยากจะพูดออกไป แต่แค่แวบเดียวเขาก็หายตัวไปเร็วอะไรปานนั้น เอ่อ นี่ แกตั้ง แกตามเขาไปใช่ไหม เปล่า ฉันแค่ตั้งใจจะบอก โหย ไม่เนียน โหย ไม่เนียนเลยแก ไม่ต้องมาแก้ตัวแล้ว ไม่ต้องมาแก้ตัวแล้วยังไงต่อ มันแปลกที่พวกเขาเห็นฉัน ก็มักจะวิ่ง ก็มักจะวิ่งหนีไปเลย เขาก็ต้องหนี เพราะถูกสะกดรอยตามอยู่แล้วสิ เลิกทำอะไรไร้สาระได้แล้ว เดี๋ยวอย่าลืมไปกินเลี้ยงตอนเย็นด้วย บอกว่าไม่ใช่สะกดรอยตามไงล่ะ เฮ้ย กินเลี้ยง คุณป้าคะ คุณป้าครับ ตรงนี้ขอเพิ่มอีกถ้วยหนึ่งครับ ชามหนึ่งครับ เมื่อไหร่แล้ว รีบกลับ รีบกลับเร็ว ดาฮูยอน มัวทำอะไรอยู่ เหล้าหมดแล้วเหรอ รุ่นพี่ ดื่มเยอะๆ ใช่ไหมว่าเททิ้ง ไม่ใช่ว่าจะเททิ้งนะ ครับ ดาฮูยอน ฉันจับตา ฉันจับตามองไงไปอยู่นะ ครับ นี่ ชวนรุ่น ชวนรุ่นพี่คนนั้นมาด้วยเหรอ ก็มันต้องแจ้งให้ทราบที่มา ทำยังไงดีล่ะ แถมเขาก็เป็นรุ่นพี่สาขาเราด้วย แต่คงไม่สามารถคงไม่ แต่คงไม่มามั้ง เห็นชอบอยู่คนเดียว ฉันก็กลัวรุ่นพี่คนคนนั้นเหมือนกันแหละ ก็นะ เราก็เคยทักทายเขาอยู่ไกลๆแค่ไม่กี่ครั้ง เขานิสัยไม่ดี อยู่ตัวคนเดียวไม่สนิทสนมกับใครสักคน แม้แต่รุ่นพี่จากจากมหาลัยที่เดียวกันก็ยังแตะต้องเขาไม่ได้เลย มีข่าวลือว่าเขาปากหมางหน้าให้ที่มหาลัยด้วย แล้วยังได้ยินมาว่าเขาเป็นลูกหลานจากครอบครัวที่ร่ำรวย ถึงได้เข้าไปคุยตามใจชอบอีก สุดยอด มาเหรอ สุดยอดมากเลยเฮ้ <laughs> ไหวไหม เอาน้ำไหม ไม่ ไม่เป็นไร บ้าไปแล้ว อย่างกับจะเกิดภัยพิบัติงั้นแหละ ควันอะไรถึงได้หนักหนักหนาขนาดนั้น เออ ไม่อยากเห็นอะไรแบบนี้เลย ว้าว ลมอะไรหอกมาเนี่ย ลมอะไร ลมอะไรหอกร่างอันทะเล็กของแกมาที่ที่นี่ได้ แกก็อยากเข้าสังคมกับเขาบ้างเนี่ย เหมือนกันสินะ ฉันก็คิดว่าแกเป็นคนไม่เอาอะไรเลยซะอีก ไอ้คนไร้มารยาท ก่อนอื่นแก ก่อนอื่นคุณก็หาที่นั่งตรงนั้นก็ได้นะ โอ้ ไปดื่มกัน ช่างเถอะ ว้าว ช่างเลยแฮะ รู้สึกเหมือนถูก รู้สึกเหมือนจุดท้องจัง แล้วทำไมต้องมานั่งข้างเราด้วย พอเห็นคนที่ปกคลุมไปด้วยควันลงเต็มตัวแบบนี้แล้วจะบ้าตาย ลองทักทายดีกว่า รุ่นพี่ สวัสดีครับ ผมชื่อดามูยอนครับ ผมอยากคุยกับรุ่นพี่มานานแล้ว ในที่สุดก็ได้เจอกัน ฮ่าฮ่าฮ่า กากกากคุณครับ พูดอะไรหน่อยนะอะไรหน่อยดีกว่า เพิ่มหน่อยดีกว่า เดี๋ยวผมรีบให้นะครับ นี่ครับ รับไว้ เอามือออกไป นี่เขาตีเรางั้นเหรอ ไปเร็ว ไม่น่าคุยเลยจริงๆด้วย นี่ เป็นไรไหม วะ ไม่เป็นไร ผมผิดเอง ทำตัวสบาย ทำตัวสบายได้ งั้นเหรอ งั้นเหรอ ไม่ต้องพยายามหรอก อยู่เฉยๆเถอะ รุ่นพี่คนนั้นน่ะ ไอ้งั้นนั่นแท้เลย ไม่เป็นไรน่า เหมือนมือ หน่วยมือหมดแล้ว ไม่ต้องสนใจหรอก ได้กินข้าว หรือว่าเขาไม่ชอบดื่มเหล้า ที่สำคัญเหล้าหมดหญิงก็ยัง ขอจะ รุ่นพี่ เฮ้ ขอบคุณครับ อะไร ให้ทิชชู่เปลี่ยน ให้ทิชชู่อย่าทำอะไรนะ ปวดหัวแล้วลุกหลังเลย เออ จริงๆเลย ขอโทษ เออ ดูเหมือนว่าก็ไม่ใช่คนไม่ดีขนาดนั้นนี่นา รุ่นพี่ สวัสดี เอ่อ ดีครับ มากไปแฮะ ขอผมนั่งข้างๆด้วยได้ไหมครับ ไม่ตกลงสินะครับ เออ คงจะแค่เป็นคนไม่อ่อนโยนละมั้ง ไม่ใช่คนเลวร้ายอะไรหรอก รุ่นพี่ รุ่น เอ่อ <sighs> งานดีเถอะ ของ ของในดึงกันถูกเหมือนเหรอ เปล่า ถูกเหมือนเหรอ เปล่า เปล่า ไม่ใช่ สักหน่อย งั้นเป็นอะไร งั้นเป็นอะไร ไปทำอะไรผิดมาเหรอ ฉันไปเห็นเรื่องรำคาญมา อีกแล้ว หืม เดี๋ยวนะ เรื่องตอนนั้นหมายถึงรุ่นพี่งั้นเหรอ อืม พูดอะไรของนาย ลืมเรื่องที่เคยเล่าไปแล้วหรือไง เฮ้ย มัวแต่คิดถึงเรื่องของรุ่นพี่จนลืมไป จนลืมบอกเลยเลย ไม่ใช่เหรอ แล้วมันคือ อืม ว่าไง หรือว่าเหมือนคู่ที่เลิกรากันไปจะไล่จะไม่กลับ พูดเพ้อเจ้ออะไรเนี่ย อะ รุ่นพี่ที่แกตามหาอย่างห่วงใยอยู่นั่น จากที่เห็นก็ดูปกติดีนะ แต่ทำไมไม่สนิท แต่ทำไมนิสัยถึงได้แย่แบบนี้ อะ รุ่นพี่ มีเวลาสักครู่หนึ่งไหมครับ เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน โถ่ย อีกแล้ว เออ สู้ๆนะ เป็นกำลังใจให้ แล้วก็ที่พูดเมื่อกี้ เหมือนนายจะจีบเขาเลย เอ๊ะ เรา เรานะ ทำไมต้องเมินขนาดนี้ด้วย เออ คงไม่ชอบฉันละมั้ง ถึงแม้ว่าในตอนนั้นเขาจะตีเราโดยไม่ได้ตั้งใจ และไม่ขอโทษและได้ขอโทษไปแล้วก็ตาม แต่ก็ไม่ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะเชื้อเชิญให้เราไปสนิทด้วยสักหน่อย จบกัน ก็น่าตลกดีนะ ว่าไง ว่าอะไรนะ หมายถึงรุ่นพี่กับ หมายถึงรุ่นพี่กับคนที่แกเคยเล่าตอนนั้นไง แล้ว แกบอกว่ามีอะไรจะบอกกับทั้งสองคน และทั้งสองตั้งต่างกันต่างกันหนีแกกันทั้งคู่ โห ดูเหมือนว่าสเปคผู้ชายของแกยังเหมือนเดิม พูดอะไร พูดอะไรที่มันเข้าท่าหน่อย แต่ก็ดูเหมือนมีเหตุผล ก็ ก็ไหล ก็คล้ายกันอยู่หน่อยๆ แต่ว่าไปแล้ว จะว่าไปมันก็คงคล้ายคล้ายอะไร นี่จะไปไหน รุ่นพี่ เดี๋ยวสิครับ รุ่นพี่ อูยอน อืม ก่อนอื่นเราบอกว่ามีเรื่อง มีเรื่องคนก็เลย มีเรื่องคุยก็เลยพามาที่นี่ แต่จะเริ่มพูดยังไงดีล่ะ สีหน้าเขาก็ไม่ค่อยจะดีด้วย ค่อยยังชั่ว ที่ร้านกาแฟร้านนี้คนเยอะ คนเยอะน้อย พูดอะไรดีไหม นาย ไม่ว่ามีอะไรจะพูด ไหนว่ามีอะไรจะพูดไง รีบเข้า รีบเข้าประเด็นได้แล้ว เออ คือว่ารุ่นพี่ไม่หิวหรอครับ โอ้ย เอาไงดี ไม่ล่ะ เข้าเรื่องเลยดีกว่า เฮ้ย ถ้างั้นสั่งเป็นของกินเล่น โอเคไหมครับ ถึงเราจะอยากพูดเข้าเรื่องนั่นมากแค่ไหนก็เถอะ เฮ้ แต่เราจะพูดออกไปได้ยังไงดีล่ะ เผลอๆจะโดนมองว่าเป็นคน เป็นสต็อกเกอร์อีก ตอนนี้ก็เข้า ก็เข้าช้างพวก พวกล่วง หลอกลวงโลกแล้ว ความทรงจำครั้งก่อน บ้าบอจริงๆ ไป ไม่เชื่อครับ ไม่เชื่อ ไม่อยากเป็น จอง หลอกลวงโลกอีกต่อไปแล้ว ขอว่าที่ที่นี้ ของว่างที่นี่อร่อยมากเลยนะครับ หรือ ให้ผมแนะนำ ไม่ต้อง มีอะไร ครับ แต่เราก็ต้องสั่งอาหารนี่ครับ รุ่นพี่ เชื่อเรื่อง ดวงชะตาไหมครับ นะ ไม่ได้ล้อเล่นนะครับ ผมพูดจริง คือเรื่องนั้นเลยครับ ผมมี ปัญหา ผมมีความสามารถรับรู้โชคชะตาได้ ที่ผมไล่ตามในตอนนั้นก็เพราะเรื่องนี้ครับ นายมี นายนี่เองที่ไล่ตามฉันทุกคืน ฉันไม่เชื่ออะไรแบบนั้นหรอกนะ นึกแล้วเชียว ผมไม่ได้มาถามเรื่อง โชคชะตาหรือพลังงานบริสุทธิ์ อะไรแบบนั้นหรอกนะครับ ไม่ฟังกันเลยนี่ เอาไงดี เลิก ลองพูดพูดออกไปเลย เขาจะเชื่อไหม โอ้ย ไม่รู้แล้ว ถึงจะฟัง ถึงจะฟังเหมือนเรื่องเพ้อเจ้อ คือว่าผมสามารถมองเห็นบางสิ่งใน บางสิ่งที่พิเศษได้ ผม ผม ผมมองเห็น ความสีดำที่อยู่ ตามตัวผู้ ผู้คน ซึ่งคนเหล่านั้นจะเป็นคนที่เกิดอุบัติเหตุหรือได้รับบาดเจ็บ ปกติวันนั้นมักจะอยู่ตามบริเวณที่จะได้รับบาดเจ็บ แต่ว่า ผมเห็นคนสีดำ ผมเห็นความดำมืดทึบ อยู่ในร่างกายรุ่นพี่ ฉันเหรอ ครับ ทั่วทั้งร่างกายของรุ่นพี่ เต็มไปด้วยความ ความดันฝูง เงียบกริบ คิดไว้ไม่ผิด เขาคงไม่รู้สึกว่าแปลกสินะ เดี๋ยวก็ถูก ถูกมองว่าเป็นพวกลวงโลกอีกซะเปล่าๆ ควันนั่นมันจะเคลื่อนย้ายไปหาคนอื่นไหม เออครับ ฉันถามว่าควันนั่นมันจะลอยไปหาคนอื่นด้วยไหมนะ ไม่รู้สิครับ ผมยังไม่เคยเห็นอะไรแบบนั้น งั้นเหรอ นี่มันปฏิกิริยาแบบไหนกัน เชื่องั้นหรือ หลอกไปตามหรือไปตามนั้นเพราะคิดว่านี่เป็นเรื่องล้อเล่น แต่ว่าหน้าตาดูเหมือนหน้าตาดูก็จริงจังอยู่นะ หรือว่ารุ่นพี่รู้อะไรมางั้นเหรอ หรือว่ารุ่นพี่ก็เห็นควันดำเหมือนกัน เปล่านี่ ฉันไม่เห็น ครับ นั่นสินะครับ ว่าแล้ว อืม งั้นฉันก็จะเล่าเรื่องไร้สาระสักหน่อย เรื่อง เรื่องไร้สาระสักอย่างให้ฟังบ้างไหมครับ เรื่องเล่าไร้สาระ นั่นบอกว่านายเห็นควันแปลกๆสินะ ส่วนฉันน่ะ ถ้ามีใครได้สัมผัสตัวฉัน คนอื่นนั่นจะได้รับบาดเจ็บ โอ้ที่เพศคนที่สัมผัสเล็กน้อยก็อาจจะโดนแค่อะไรบาดนิดเล็กๆ แต่ถ้ามากอดอะไรแบบนั้นก็ก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าสัมผัสแบบนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับนายนะ ใช่ คิดว่าไงเรื่องแบบนี้ โอเคนะคะ ทุกคนก็จบไปแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วย แล้วต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะที่ลงคลิปช้านะ แล้วก็ถ้าหากว่าอ่านผิดตรงไหนไม่ไม่ชัดตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย